สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seem Hug นะครับตอนนี้เรามายืนที่เมือง Tachileik นะครับ ที่นี่เรียกว่าตลาดแสนทรายนะครับผม เราก็พาทุกคนมาแอวนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะ ก็จะแนะนำเพื่อนๆที่ได้รู้จักนะครับผม มาเลยนะครับ พาไปดูก่อนว่ามีอะไรนะครับ อันนี้ตลาดไทยใหญ่นะครับผม ส่วนมากจะพูดภาษาไทยไทยใหญ่พม่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1นะครับผม เล็กว่าเอเบอร์ไม่ใช่ เลินมาร์ชนะครับ ครับส่วนมากจะเป็นผักสดๆเลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรนะดูก่อน โอ้โหนี่ขายนมเลยนะครับ ซื้ออะไรดี เสียงวะ ไปดูกันนะครับว่าซื้อ เนี่ยสาวๆซื้ออะไรเยอะมากเลย เสียงลูกกิ้งเหรอ เครื่องอาบน้ำอ๋อ อันนี้กาดทางไรจ้านเมื่อวันเจ้าเนี่ย
เสียใช้
อ๋อเก็บสันทรายเนี่ย ดูนะมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลย ปาดอันนี้เป็นสดสดสดทั้งนั้นเลย ได้แมวมันขายไหม เรียบร้อยนะครับโอ้โหมาเนี่ยดูทางนี้นะครับพระเอกของเราซื้ออะไรนะครับผม
เนี่ย
เดี๋ยวโปรเล็กเขาจ่ายได้ดิโปรเล็กเอาไปพันจ่ายไม่ต้องทอนเลย
มีอะไรพันเหรอ
ไหนนี่กันเนอะ
มีอะไรพัน
ไปพันได้ตีใจตีไหนเด้อนี่กันเนอะ
พันหนึ่งเดี๋ยวที่หนึ่ง
<laughs>
ลูกมันนี่ของคนโจ้มันที่เนี่ย
<laughs> 20,000เนอะ20,000ไป ไอ้เขาว่าน้ำมาพูดเมื่อไรหลายหมื่นหลายหมื่นเนาะเขาว่าน้ำมาเสียง20,000เนี่ยมือเนาะ
โอ้เสียง20,000เนี่ย
เออล้าน20,000นะป้อมเสียง20,000เปิ้นออกกันอ่ะ
เขาจ่ายครั้งแรกสิง9,000ไปอ่ะ กาคีเนี่ย6,000อ่ะ
กะขี้สุขาวที่มันเนี่ยมันจะพี่ไอ้ขี้นั่น
อ๋อพี่เลย
ก็ไอเดียเขามาปล่อยไปในมันจะไหนเหรอ เที่ยวไปเรื่อยๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆที่ นี่นะครับมีอะไรที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับผม จัดไปนะครับผม ซื้ออะไรนะเงินของกินไปดูก่อนนะครับ
แคบนี้เนี่ย
แคบมียิงไงไหน พระเอกก็ซื้อรองเท้าก่อนนะครับ <laughs> ซื้อเกิบวะ เติมเจ้ามานะคือ
คนนี้พันไปเออ
นี่เกิดฟันไป
คนนี้พันไปซะชื่อ
ถามตัวนะ ยี่ห้อนี่นะ
เนี่ยที่ไหนคือว่า
220
ไอ้น้องละซาวเหรอ
ผมจำเหมือนกัน ข้างในมันที่ไหน
มันสีมัน ไปด้วย
นี่ แค่หลัง
ก็คือ220
เออ220
บอกว่าน่ะ เออได้ดีตื้อเนี่ย50 บาทนะกุ้ง50 40ก็อะไรกัน ไรหรอ40สองเอเลย
ซุปอยู่ห้อง
โอ้ยเขาตาตื้อนี่นะเออ อันนี้ขามเนื้อนี่
ซุปอยู่ในห้องเนี่ย
อยู่ในห้องอันนี้ก็ลอยเบี้ยมันมือนะอันนี้กันมือนะ
นี่กูเออเนี่ย
40เอาเลยใส่ด้วยเลยจ้ะ
มายอมอีนะ
210 บาทแล้วเลย
200เตี๋ยมือยอมสักเนาะ อ๋ออะไรเยอะไว้ นะ กินถุงมา
ใส่อย่างนี้
ไม่ยอมอ่ะ
210 บาทเลย
200ก็200เลย
200ก็200
150เป็นมือ10เสีย
200 200
เอานี่อันใหญ่เนาะ
เหมาด้วย
เหมาแล้วอ่ะ
อันนี้เกินก็
เอา40
30เลย
3คูร้อยแม่นะ
3คูร้อยนะ
3คูร้อยเดียวสามมัน
40 ไป
40ไป
เอาใหญ่ได้มี
เอาได้เลย40ไป
เหมาอ่ะเอาถูกเสือเปิดหน้าวานได้ ทำด้วยแหละที่ไหนก็มันอะไรก็
เงินเต็ม เราขอยืม ร้อยนี่นั่นดีไซน์ไอ้นี่เห็นกันแน่ เราสามารถใส่สีในปันเท่ากันวะ <laughs> เออเอาเลยไอ้ก๊อกตักหินสีขา อ๋อค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ
กำกลาเปิดมาเหรอนี่ขาเนี่ย ไอ้อันนี้จะได้ผมซื้อกะอันปิงอันยางไงนะ นี่ครับซื้อออกอาบน้ำ วันนี้เรามากับพ่อเล้งของเรานะครับพ่อเล้งใจตาลนะครับ
ไหนอ่ะ
เซตันเซตัน <laughs> สวัสดไม่ต้องทอนเหนือเนี่ย <laughs> ไปประหยัดกับฮาซิเวอร์กินข้าวตาอะไรแค่ไม่โอ้ยอย่าไปเปียได้โอ้ยจะได้ไม่เปียอะไรวะ เชื่อเหรอ จะเกี่ยวกับปูผมซื้อดิ ไม่คักคิวเสื้ออะไรไอ้ เฮ้ยใหญ่ไม่คักคิวนะเนี่ยแกได้มือ
อาลาสิ่งนี้เนี่ย
ฮะ
อาลา
พลาสิงเขียงพลาสมซื้ออะไรพวกนั้น
อาลา อาลาสีแต่มันโอ้นั่น
นั่นดิซื้อไว้นะฮะ อย่าแตกน้ำอ่ะอันเจิ้ม
ไหวหรือเปล่าเนี่ยเนาะ มีแบบนี้วะ
เอาเลยเอากันดิเถอะเนี่ยแกได้หนูซื้อ เฮ้ยฉันเราซื้อไปยุ่งเนาะ
อืม
ให้วัยรุ่นผมป้าได้พอเขาพักเกียแล้วนะ
ไปลงเอาไว้ลง
เก็บกันทีเดียวก็เขาพักกินนะครับมีก้นเฮ็ดนะอีสังเราเป็นก้นเฮ็ดพักก็จับเนี่ย มีจริงเหรอเฮ็ดก็หลาดิ เรียบร้อยนะครับ ก็ปีก้อนได้หน่อยเนาะ
เออ
ก็ซิมมาก็คาเลซิมมา คาเลซิม ตัวนี้ฮะนี่สาวๆเซ็กกอกนะ
ใจนาบา
มีเท่ากำไตก็มาติ้วเลย <laughs> กำไตมาติ้วเลย โอ้โหทางในมีเด็กสาวๆนะครับผม มีเสื้อเนี่ยนะสีแคบหลวนะ เมื่อกี้สัมมาทางไหน
โอ้นะ
ไอ้ตัวนี้มันสับจั่วกันนี่เนี่ยไปซาวกันนะต่อได้50 บาทอะไรกัน ถามด้วยตั้งได้ทั้งไงทั้งซ้ายทั้งขวาด้วยได้ จะซื้อรองเท้านะครับประมาณ120 บาท120 บาท ใจนะเมื่อจูพิษแฉงวะ ถามด้วยได้ไปนะอะไรวะ ตกลื่นมาเย้าปิดใจมาเว้ยนะ
ก็คงมาขายแต่ขี้เล็กในนี้อยู่อันเดียวก็แป้งอยู่ที่นี่
เลยขายคู่ออนไลน์
นับมันไกลที่ถึงคือเขาเฮงคงเฮงยังไง
<laughs> กูเห็นง่ายเกินนะ50 บาทก็3เองนะมันได้เป็นครึ่งอะ
อืม
เที่ยงหรือเปล่า
แก่เนี่ยไอ้แก่ พระเอกของเราจะซื้ออะไรนะครับผมโอ้โหมีแนวสาวสาวงามอ๋อเป็นเสียงเลยเนาะทางไว้ฟองตั้งนั้นอยู่เนาะ อันเดียวเงี้ยค่ะ ก็คือเนี่ยอะไรร้อยเหรอ310
399
199เอาเลย
400ย่อมบาท
400ก็ยังเราต้องทอดละบาทเนาะ เฮ้ยตำกล้องตำกล้อง <laughs> ตำกล้อง เดี๋ยวเข้าไปดูทางในนะครับว่าประกาศว่า เชียงราวกับอะไรวะ อ๋อมีคนไทยใส่ชุดไทยใหญ่มาด้วยนะ เอาอยู่อ่ะจอมไม่หมดก็แน่ๆ <laughs> ใส่ตัวได้ใส่งอปาดคอตัวได้ ถอดได้ถอดใส่ตัวได้ ถอดไปสิใส่ <laughs> เงียบกีตา เจอกับเก้งตุงมาเลยเนี่ย
ไกลนี่ลงได้
อ๋อ
นี่
คือเนี่ยถามด้วยเนาะ
ปิ้งอยู่
คือ
ขายอยู่มั่ว
ถามดูราคานะครับ
250 บาท
350
250
250
ปิ้งดีเนี่ยเย็นๆเนี่ย
ต่อได้ยังไง ติดปอดก็เสื้อพี่นะมันก็เหมือนจะนึกมันตั้นดึงเลยเนี่ย
น้ำอะไรกันอยู่มั่ว200กันเลยเหรอ
200 200กับ12,000อันนั้น ตัวพวกเพลงพวกเอง ไอ้มาเตยในที่ไอ้ ต่อแท้200ก็เอาเออ
ใส่วะ
200ก็เดียวไรก็เอาเดือนเนาะ
เกี่ยวมีเงินไหม
อะไรวะ
เงินเชียวเออมาจ่ายกันใน200นะ
ก็มามีเนี่ยก็มีนี่
เอาสามีปักหมูเนี่ยเอาไว้ละ
เอาทีแน่เนาะ
กำ
อันใหม่เมีย
มาใจเย็นๆนะตั้ม เราเลือกปัญหาหน้าได้ ฮะ
เจ้าบัวติด
ใส่อยู่นั่นใส่เปล่ามันยืดดูอ่ะ ใส่เปล่า สัมปาล่ะ ยืดเลยโอ้ไล่ จะไปซื้อที่เดาะปอกันนะ
เนี่ยมันซื้อ
ก็ว่าจะมากาเราเนี่ยซื้อเคียบไปเลยนะ ปันเงินบอลเล่งเขากันนะ ปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวสิเสียเลยวะ
เจอหนึ่งในเดี๋ยวกันใจไหม
เมื่อก่อนหนึ่งถึงคนใจกันแน่โอ้โห
เดี๋ยวกันใจ
ก็ว่าซีซอกกันนี่แล้วนะฮันนี่เราที่ซอกกันนะทำไมอะข้าได้ก็บอกเคยเตือนว่าเนี่ยเหม็นตัว
ยังใส่ไข่เหรอ
เยอะ คือคนเนี้ย
จ่ายกับพันแน่
ผมก็350
นั่นเป็น
อันมา มี150อีก
ไม่ต้องทอนมา
ไปเศร้ามีเลย
โอ้เนี่ยไม่เลี้ยงมีน้ำเว้ย <laughs> ไม่กระบอกลุง
แกวิ่งเสียงหน่อยแน่
เรากึดกันได้แน่ก็ผมจ้างเอวชอบชัวเนอะ
มีอยู่นี่อะไรบ่มีหก
6,000โปโถซื้อเวลจ่ายยังไงปันดูอ่านกันอยู่เพื่อนมันยังไงเหรอ
จ่ายเงินมาหมื่นหนึ่งจ่ายเงิน
โอ้
ประมาณมันหมื่นไป จ่ายเลยเป็นเดือน
อันนี้ จ่ายอะไรเป็นเดือนก็จ่ายได้ผมเอวได้
อยากได้กังมาเสีย
ว่านู้ติ๋วเนี่ยเขายุบเนี่ยแค่นี้เนี่ย อันนี้คือเนี่ยร้อยไง เขาลอยไปกันไหม ตุ้ยกันมาเจ้ากันมา มาได้ลอยไปไป เชื่อวะเชื่อก็ สุดเลือกก็ซื้อแผ่นเงี้ยเสียงอันเสียงกลางกูอันไหนเนี่ย
ถามดิ
แคบโกกาสติวโกกาเนี่ยเพื่อนได้บ้างก็ขึ้นสว่าได้ไม่เชื่อซื้อเพื่อน เมื่อ ก็หนูก็เปลี่ยนนึงก็หนูแล้ว
มันเสียงอ่ะมึงซื้อคนขายอ่ะสันดีไว้มึงขาย
คลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะโอ้โหซื้อเกิดอีกแล้วครับนี่ไง มาได้มาได้มาเสื้อ
เทียบได้กูอ่ะ
จับเตือบน้ำเขาอ่ะ
การมันช่างเขาขนม
ไปเล่าเลย
เอาแต่ยังอ่ะเสือบัว
ตียังไงเสียตียังแต่เสียไม่ยากล่ะ ดีไซน์เลยดีไซน์เลยเองน่ะซีเลยพนันเลย กูจะกูไอ้ก็ชิบเก่าเลยว่ะนี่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 
อันนั้นก็10
เปียเจียงเลย
อาบุญเลยก็แต่สินี่มือกันเนี่ยหรอ10 บาท มา
มาอยู่แล้วนะ มาจับกับซื้อขึ้นไปนะ
เอาที่นี่เลย
มือปองมาขึ้นมา
10 บาทเนี่ยนั่นหลังเนี่ยเลย
มือ กล้ามาขายเมียที่ไหนหรอพี่นะ
ดีปะ
เสียนั่นสักของ
ขอไปไหนวะ
สวัสดีครับตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ตลาด San Sai นะครับก็บรรยากาศข้างนอกก็คึกคักนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ก็จะมีของกินหลายแบบหลายอย่างมากครับ ก็สำหรับบรรยากาศวันนี้นะก็พาน้องๆที่จากเชียงตุงมาหางานทำที่ Tachileik ก็จะมาซื้อของนะครับแต่สปู รองเท้าเสื้อผ้าที่ใส่นะครับผม คือร้อย เราจ่ายใบใหญ่ที่เราไงก็มาเป็นอ่านมาอะไรกระจายต่อครับ เนี่ย มักจะเป็นสินค้านี้ท่านผู้ชมนะ ไอ้นี่เราซื้อกัน ครับพี่ปากอ่ะกล่อง10 บาทได้มือ
เส้นแดงของไม่
กด10 บาทอ่ะ10 บาท15 บาทนี่นะ เกิดไอ้ลอยไปเกิด
ผู้หลังมันเสียวเนี่ย
อาดูขายมั่ว
ไอ้มาตายไอ้เว้ยบนลิ้นคอแล้วมันเสียวเล็กไป เรียบร้อยแล้วครับหลังได้ซื้อของนะครับเมื่อกี้เรามาร้านนี้ แต่ทำกูแดงมาใจที่ไหนเสียงกระล่านางกันเนี่ยถามด้วย
30นี่ไปดู
ถามตัวแล้วถ้าถูกเมื่อกว่า
เจ้าไม่ไหน
เจ้ามันอยู่ เจ้าตั้งหลังแอ่นู้ ครับปืนเนี่ยถามด้วย <laughs> เจอกันไหน <laughs> เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ้าบุญดีอะ เอาอะไรอะ
นู้เจ้ามือเนี่ย ตั้นนะ
เนาะ
จะเจ้ามันอยู่มั้ง เจ้ามันอยู่จุ่มเอาเถอะ
โง่มี
จุ่มเอาเถอะยอ เนี่ยร้านมันเจ้าแน่ ร้าน40 บาทถึงนี่ยังไง
นาบาจาเลโรนาบา
ไปไปมามาก็เอาร้านนี้แล้วนะร้านนี้ถูกกว่า
พาตอกแบบ
นัสงาป้าหาอยู่ไหมล่ะ เหลืออะไรวะ นัสงาไหมสนะ เดี๋ยวใส่จีดำชิวแล้วแหละ นี่ได้จีดำไปเลยแหละ อ่ะอันนี้ใส่กันมั้ยเหรอ นี่กันนะเจอกันแน่ ทำได้ เรียบร้อยนะครับผมเข่งก็สิกาเข่ง
เก่ง
ช่วยเนื้อ หม้อของเขาสิกาว่า หม้อทอดผักอะ
นี่คือ
มีหมด
หมอกระทั่ง
หม้อไฟฟ้าอะไรน่ะเสียไปก็
จริงๆแล้ว
หน่อยมากเนาะ นั่นแหละตัวน่ะ ไป
คิดนั่นน่ะ
เออ
กูเลี้ยวไปอ่ะสามบัว
สามกูอ่ะสามกู
ตามกูจะย้อมปัดกันหรือ
มันจังรถน้อง กูมันไล่
สามกูร้อยกันเลยนะ มันเหมือนตั้งว่าธุรกิจเย่นะมันเร็ว
ถูกเลยเปิ้ลนะในแค่วันนี้ใน
นี่ว่ะ จ่ายไปได้หายใจเนาะผมใช่พอเล็งมา
อันนี้เลยทราบว่ามันไม่ใช่แน่
เอ้ย
ขายเขียงเงินยอนอย่างนี้
เดี๋ยวซื้อแล้วนะครับก็ขออนุญาตกลับบ้านนะครับผม300ผมได้ กูละ40 บาทนะ40ก็เฮงกันนะก็เจ้าแบบนั้นน่ะ แต่น้ำเงินคืนนั่นเนาะ
อีกที่จะส่งเห็นให้นะ
<laughs> ไปแล้วครับโอเคไปเลย เดี๋ยวเจอกันทางหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจตลอดนะครับผม ไปโอ้ยสาวหลวงพ่ออยู่นี่ <laughs> ถ่ายสาวไว้ ตามมาตามมาตามมา ไอ้ซื้อเนี่ยไอ้สกุลหวานนะเนอะไอ้